หุย one of one ว่ะ เฮ้ย one of one ยิงว่ะ one of one ว่ะ <laughs> one of one ว่ะมาแล้วเว้ย one of one เว้ย one of one hobby box เฮ้ยใบแรกเลยมั้ง one of one hobby box ที่เคยเปิดเลยนะ หุย
สวัสดีครับผมแอปนะครับท่านใดที่สนใจร่วมลงเบรกการ์ดฟุตบอลนะฮะทางเพจเรามีเบรกการ์ดฟุตบอลทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์นะครับโดยจะแจ้งเตือนก่อนที่กลุ่มไลน์นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเราจะเปิดจองที่หน้าเพจนะครับโดยเวลาประมาณห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับท่านใดที่สนใจก็มาแจมมาตำกันได้นะครับการ์ดโหดรอท่านอยู่นะฮะแล้วเจอกันครับ
ไม่ random สามคนสามซองเอ่อไม่ random สามคนสามซองครับใช่ครับใช่ครับคนละซองครับพี่แจ็คได้คนละซอง random ครับเดี๋ยวหลังๆนะหลังๆก่อนเดี๋ยวรอดูก่อน เอาท้ายๆเลยท้ายๆเลย ผมอยากอยู่ในคอนเทนต์ ลายเซ็นแมนยูจากหงิดหงิดใจ วูฟสาธุนะครับมาขอโชคดีครับสองสี่หกแปดสิบสิบสองโอเคครับ บุบบุบนี่กาบุมแรดฟอร์ดมาขอให้มาแล้วกันนะฮะ ขอให้มานะครับโชคดี ขอให้โชคดีครับไป รุย ชุบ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  เอ้ยคอมเมนต์นี้ไม่ค่อยขึ้นโดต้องมาแล้วครับแอดถูกต้องฮะพูดถูกใจเลยฮะ โดต้องมานะครับ เอ่อยังไม่เซ็นนะยังไม่เซ็นนะอ่ะคุณนิวมาก่อนนะฟูแลมเอ้ยคุณนิวเบลลี่นี่หว่าขออภัยนะคุณพูนศักดิ์มาก่อนนะเป็น base card ครับ นิวคาสเซิลแมนยูฟอร์ซูเบนซ่าครับเชียนี่ แมนยูเริ่มเริ่มเริ่มออกนะเริ่มออกโรงนะครับโคโยริสนะครับชาร์ป <laughs> เชอร์ฟิล ไฮเปอร์ไปที่ไบตันครับอาเซเตดอสซานโตส ใจเย็นฮะใจเย็นฮะใจเย็นเย็น คุณอนภัสไปเลยไปวูฟใช่ไหม โพเดนไปนี่โพเดนไปโลโก้เชอร์ฟิลต้องมา ยังไม่มีเอ่อ ลายเซ็นนะครับ อาร์ จี เมาส์เบ็ดการ์ดหน้านี้แมตช์เกตเฮเดนซาฮาลุยเชรัม ชาคอฟกี้ยันโมแรนโกซานเชส ไฟเวิร์เป็นลาฮิมเซอร์ลิงครับจากแมนซิตี้นะแล้วก็เลสนะทีมใหญ่ครับ อาร์เซนอลว้าว เหมือนจะไปขอขิงโลโก้ทองปลาแซลมอนเลย โลโก้ทองปลาแซลมอนนะ อะไร เอ้ย ของพ่อแล้วนะ ของพ่อแล้วนะ สองซองศูนย์ใบ ฟูลแลมไง ฟูลแลมไป ฟูลแลมใบแรกเลยศูนย์ใบได้ไง ฟูลแลมใบแรกเลย อ๋อ คุณณัฐพัฒน์เหรอ คุณณัฐพัฒน์ได้วูฟนี่ไง มาแล้วใบหนึ่ง เห็นอยู่เหลืองๆหลังๆนะ หลังสุดเลยนะครับ ซุนชื่อฟาเบนสกี้ แล้วก็ อุ้ย ตัวดีด้วยตัวดี <laughs> เอา red on red นะ โอ้โห อาร์เซนอล เอาละเว้ย ทรงทีมใหญ่มาแล้วนะ บูมไม่หน่อย อาร์เซนอล คุณนิวนี่หว่า เอาแล้วคุณนิวมารัวๆเว้ยวันนี้ เอาไม่ใช่คุณนิวนี่หว่า เอ้ย คุณนิวดิ คุณนิวมีสองสปอร์ต ปะโถ red on red ใช่ฮะ ลืมไป กุมารที่ไหนยืนข้างหลังครับนั่น <laughs> ลูกชายฮะ ลูกชาย คุณนิวสองสปอร์ตกันเหนียวนะ ศูนย์หนึ่งห้าทับหนึ่งสี่เก้านะครับ บุคุโยซาก้า ออกถูกตัวด้วยนะครับ ไม่ดูก็ไม่ฮิตดูก็ไม่ฮิต <laughs> ดูดีกว่า ดูดีกว่า เชื่อผม เดี๋ยวฮิตแน่นอนครับ เชื่อผม ลายเซ็นยังวะ ยังนะ น่าจะยังนะครับ น่าจะยังไม่ลายเซ็นนะ ดีหนุ่ยแมนยู แมนยูมาสองนะ เบสการ์ดแมนยูมาสองแล้วนะครับ ราซินี่เบโดนิโต อาวูฟมาอีกแล้ว เอเวอร์ตัน เอเวอร์ตันสองอันเลยติดกัน โดมินิกคาวเลวิน แล้วบู ไปที่ เอเวอร์ตันอีกแล้ว นี่ไง พี่อ้ำก็บอกแล้วบอก เอเวอร์ตันนะครับ พี่อ้ำบอก ตันออกรัวๆเลยเฮ้ย <coughs> เอเวอร์ตันของใครอยากไปแพร่กษา เอเวอร์ตันของคุณทศพลนะครับ อย่ามาเลยครับ โควิดเยอะ แถวนี้โควิดเยอะมากนะ เอ่อ สีม่วงเก้าสิบเก้า ไปกับผมไหมมาหน่อยครับ บูมไลเซนมักจะออกครับ เหรอ จากสถิติศูนย์วิจัยจากลาดพร้าว ใช่ปะเนี่ย วิศูนย์ไหนวะเนี่ย <laughs> เอเวอร์ตันออกดีแท้ พอไม่เลือกใช่ไหมอ่ะ โอบาเฟมิ เบนมี เจม อดัม เว็บสเตอร์ แล้วก็นี้น่าจะเป็นแนวแนวเลือดหมูนะ โอ้ ออกซ์บอนน่าครับ เวสต์แฮม นี่ไง เวสต์แฮมของใครเอ่ย ของคุณหนุ่ม แล้วก็ โอ้โห สีนี้ แมนซิตี้ เก้าสิบเก้า เลย โอ้โห เก้าสิบเก้าทับเก้าสิบเก้า จะบ้าตาย ว้าวหน่อย เลขสวยไว้วันนี้ วันนี้เลขสวยทุกใบนะฮะ โอ้โห วันนี้เลขสวยทุกใบ เอเดสัน เก้าสิบเก้าทับเก้าสิบเก้า จะบ้าตาย แมนซิตี้ เรียกลิเวอร์ลิเวอร์พูลมาหน่อยครับ ฟูลแลมมาแต่เบส ตอนนี้บ้านแอดจะกลายเป็นบ้านข้าง <laughs> one of one นะ เดี๋ยวเรียก one of one ให้ฮะ one of one อะไรดี ตัวไหนดี ขอให้มานะ ไปสุดท้ายบ้างนะครับ โอเค มา ลุยๆกันนะ มา สวัสดีทั้ง ยี่สิบหก ท่านด้วยนะครับ มาลุ้นช่วยกัน โอ้โห ดูดิ ไม่ต้องบอกแล้วสีแดงอะนะครับ ทีมอะไร ไม่ต้องบอกแล้วนะครับ มาดู ลิเวอร์มอร์ แจ็คกิลลีด แหม มาลุ้นกันเลยนะครับ ทีมใหญ่ แน่นอนครับ เอ่อ รันเมเนเยอร์ ออริเย่ แล้วก็ วูฟ เอ้ย วูฟแฮมตัน แอดมอสเฟีย บูม คุณณภัทร บูม <laughs> หมายถึง เก้าสิบเก้า ถ้า เอ่อ อ๋อ มัน อ่า one of one ใช่ใช่ ให้อภัยแล้วแอด วูฟเดอะ นี่ไง ให้อภัยผมแล้ว วูฟมาเลยใช่ไหม อ่ะ ต่อไป Red on Red นะฮะ ขอให้โชคดีนะครับ ขอให้โชคดี โอ้โห แบนดอนวิลเลียม <coughs> โอ้ย <coughs> อีกคอเลย โอ้โห ของมันการันตีอยู่แล้วนะครับ หนึ่งหนึ่งนับเจ็ดสิบห้าครับ คุณอาทิตย์ แหม ของการันตีอยู่แล้วนะฮะ ไม่ใช่ red on red <laughs> แต่เอาไปก่อนไง เออเฉยเลย <laughs> คุณนิวบอก คุณนิวเสียดายด้วยนะ break เมื่อกี้คุณนิวได้แมนยูเว้ยแต่ไม่ออก <laughs> ของมันการันตีครับ นี่ ของมันการันตีนะครับ แล้วก็อะไรวะ อ๋อนึกว่าลายเซ็นนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ลายเซ็นนะ อ่ะ blue on blue บ้างนะ เอามา blue on blue บ้าง แพร่กษาบ่อยไปนะ <laughs> เอาแล้วอนุภาพเสื้อแดงเห็นไหม นี่แม็กโทมานะ อุ้ย เสื้อแดง อุ้ย แดงอีกแล้ว แดง แดงสองทีมนี้ตกใจเลยนะครับ อ่ะ blue on blue blue on blue หัวอย่างนี้ พาเลทนะฮะ ศูนย์หกแปดทับหนึ่งเก้าเก้านะครับ พาเลทมาแล้ว พาเลทคุณธรรมทัศน์นะครับ โอเค ยึดไปแล้วหนึ่งใบ คุณธรรมทัศน์ มีใครจะต่อ breakaway ไหม จะได้ list ให้หนึ่งกล่องนะครับ เพราะว่าหมดนี่แล้วก็น่าจะ หมดเลยนะ breakaway เบื่อได้ลุ้น Color Blast ด้วยนะ ออกจะออกง่ายกว่าพวก Hobby Box นะครับ พวก Color Blast breakaway จะออก Color Blast ง่ายกว่า ลิเวอร์พูล แดงแต่เบสอย่างเศร้า นะฮะ อุ๊ย ตกใจ ตกใจเห็นลันแดงๆ ตกใจ โอ้ เนี่ย ชิกรู base card ไวๆเลยนะครับ โดเทอร์ตี้เดโกรเมสลาลาน่าแล้วก็บลูนะฮะ ทีมบลูนะครับ ได้ลุ้นไปที่เชลซี นะครับ เชลซีของใคร ไปทั้งคืนครับแอด <laughs> เชลซีของคุณสุชาติ แต่ว่า อ่ะ ใบนี้ไปก่อนนะ บัวเลสบัวเลสฮาคิมซีแยงแล้วหัวงี้สุคุณสุชาตินะครับ โอ้ คุณสุชาตินี่เบ้ซ้ายเหมือนกันนะ คุณสุชาติเบ้ซ้ายบูมให้หน่อยฮะ บูมฮาคิมซีเยกนะครับ หนึ่งสี่เก้า นายเซน น่าจะทีมใหญ่นะ มาขนาดนี้แล้ว มา เรามี YouTube ด้วยนะ ถ้าใครผ่านๆแถว YouTube ก็ฝากแวะๆช่องออกคลาสด้วยนะ นะครับ ทำไมทำงี้กับผม <laughs> จะไม่ให้ไปแพร่กษาได้ไง อะไรเซนอาจจะเป็นบู๊ก็ได้นะลายเซ็น เดี๋ยวผมดูก่อน เฮ้ยลายเซ็นมาแล้ว อ่า ขาวๆนะลายเซ็นขาวๆนะ แต่ยังไม่เห็นสีทีมนะครับ เดี๋ยวลุ้นด้วยกันชุนลุ้นช่วยกัน ลุ้นพร้อมกันเลยนะครับ ยังไม่เห็นสีทีมนะ แต่ออกแล้วนะ ออกแล้ว แล้วก็เรดโมโจนะครับ อุ้ยฟูลแลมมาหน้ากล่องแทบทุกซองเลยเว้ย มาเน่ ริเวอร์ เอนดูอาเมนดี้ เชลวี่ โบฮูจะอู้ จะไดเขาเรียกว่าจะได คนเหนือนะครับเนี่ย คนเหนือ อ่า พิงไอซ์นะ ฟูลแลมล่ะ ฟูลแลมนะ พิงไอซ์ ฟูลแลมนะครับ คุณภูนศักดิ์ แล้วก็เลดออนเลด แอนดรูโรเบสันนะฮะ มาแล้วครับ ทีมทอง ใครเรียกทีมไหนก็มาทีมนั้นนะ ริเวอร์นะ ผมเรียกให้แล้วนะ อ่า อย่าลืมซองลายเซ็นนะมาดีๆ แสดงว่าจำได้นะเนี่ย แสดงว่ายังจำกันได้นะฮะ วันนั้นตกใจมากเลยคือแบบเปิดหมดแล้วนะ ตกใจจริงๆนะ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้แบบแกล้งหรืออะไรเลย แม่ง แม่งลืมจริงๆอะ <laughs> คำสิว่าของผมอะเรียก เรียกจนท้อ มา โอ้โห เอา เอาอันนี้ไปไป เอ่อ อะไรดีอะ สนาม สนามวูฟไหม ไอ้สนามวูฟไหม แจ่มเลยแอดครับผม คลางอาร์เซนอลหน่อยครับ นะ ตอนนี้นะ น่าจะเหลือใบลัน น่าจะ ได้แค่ เต็มที่ผมว่าน่าจะได้อีกหนึ่งใบนะ ถ้า ถ้ามันจะมานะ อ่า กิน กินแขกไหม หรือว่าจะเป็นอะไร ขอให้ มันมาแล้วกันนะ เดี๋ยวดูก่อนนะ หุย one of one ว่ะ เฮ้ย one of one จริงว่ะ one of one ว่ะ <laughs> one of one ว่ะมาแล้วเว้ย one of one เว้ย เฮ้ย ใช่ปะวะ เดี๋ยวแม่งมีใจเกอร์โดนด่าอีกที่ไหม เดี๋ยว <laughs> เฮ้ย เปิดนิดนึงเห็นสีดำหรือมันเป็น color ไอ สกอร์เลอร์ขับวะ เดี๋ยวก็บอกโดนแกล้งอีกชิบหาย
Acting เกิน
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ ใช่ไหมคุณสุชาติใช่ไหมอะประสบการณ์ที่เปิดมาสามสิบปี ผมว่าใช่นะ ผมว่าใช่นะ แล้วก็มี อ๋อมีรันอีกหนึ่งใบนะเออสีก็จบแล้วทำไมสีเข้ม <laughs> one of one เป็นสีดำคนนิว แต่ว่าทีม น่าจะ น่าจะ ไม่ใช่ทีมใหญ่นะ
ว่าไม่ใช่อ่ะดีใจเกิน
one of one one of one ว่ะ ขอ one of one ตัวใหญ่เลย one of one ตัวใหญ่บอกแล้ววันนี้ บอกแล้ววันนี้รันน่ะ สวยงามบอกแล้ว ใครลงวันนี้รัน จะได้การ์ดรันแบบรันเลขสวยด้วยนะ แล้ว one of one ด้วยนะครับ เบลลี่อ่ะ เป็นชาลีนะ แล้วก็ blue on blue อุ้ย มันดำ on blue มั้ยเนี่ย โอ้ดำ on blue นิวคาสเซิลคุณณัฐพัฒน์ เบรกที่แล้ว <laughs> บูมย้อนหลังนะนิว คุณธรรมทัศน์นะ แต่คุณณัฐพัฒน์ได้อันที่แล้วนะ เบรกที่แล้วนะ เออ บูมไม่มาเว้ย คุณณัฐพัฒน์ โอ้ <laughs> อ่ะคุณธรรมทัศน์ได้สองบูมเลยนะหนึ่งเก้าเก้า <laughs> จำกับผมอย่างนี้ได้ไง เออว่ะคุณณัฐพัฒน์นี่ลง ลงเบรกนี้ออกเบรกหน้า เอ้ยลง เออ ลงเบรกนี้ออกเบรกหน้าจริงๆนะ โอ้ย one of one ว่ะเฮ้ยทุกคน เอาอะไรดูลายสีลายเซ็นก่อน ถ้าไม่ใช่สีแดงเปิดลายเซ็นก่อน ถ้าไม่ใช่สีแดงเปิดลายเซ็นก่อนนะ อ่ะดูใบสุดท้ายก่อนนะครับ ชาลีอีกแล้ว เป็นเบลลี่นะ ตอนผม เอ่ออะไรนะ เป็นผมตอนนี้อยู่บ้านแล้วนะ <laughs> อย่ามาเลยโควิดเยอะนะ โควิดเยอะมาก โอ้ลายเซ็นไม่ใช่สีแดงเว้ย เห็นละ อิงสกอ ลายเซ็นเปิดลายเซ็นก่อน ไม่ใช่สีแดงนะ ยังเอ่อทีมไม่ใช่สีแดงได้ลุ้นนะ ทีมที่ไม่ใช่สีแดงได้ลุ้นอ่ะดูเบสก่อนแล้วกัน ทีมไม่ใช่สีแดงได้ลุ้นขับรถอยู่ใกล้ถึงแม่กษาแล้ว <laughs> ทีมไม่ใช่สีแดงได้ลุ้นนะครับอุ้ย ชิบหายแล้ว <laughs> ว่าขอไวมือลั่น เอามาลุ้นหน่อยทีมอะไรเราลุ้นหน่อย <laughs> ไม่ต้องลุ้นแม่งแล้วสเปอร์แบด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 เราก็พูดถึงมันอยู่อะ มันเราก็พูดถึงมันอยู่มันก็ออกมาไว้สเปอร์ครับแบรดวีเดลบลูครับคุณจูเนอร์ โอ้โหฮิตโชว์เลยนะ คุณจูเนอร์นี่ เบ้ซ้ายด้วยหรือเปล่า <laughs> อุ้ยขออภัยมือมันลั่นว่ะ โอ้มัวแต่แบบ จะอ่านคอมเมนต์จะอะไรยังไงอยู่ก็มือลั่นเฉยเลยว่ะโอ้ตายตายตาย ตายแล้ว อ๋อดีนะมันเป็นเป็นตัวไม่ดังนะไม่เป็นไร ไม่เซอร์ไพรส์เลยเนาะไม่ได้ลุ้นเลยโอ้โหชื่อใหม่ นัดล่มปากอ่าวโอเคฮะ ต้องเปลี่ยนชื่อดูนะ นัดล่มปากอ่าว <laughs> ตายแล้ว เบรกนี้เปิดปุ๊บเลย แต่ผมว่า one of one ชัวร์นะผมว่า ผมว่าชัวร์เลย one of one ผมว่าชัวร์นะ เดี๋ยวก็มาดูกันนะครับวันนี้มันน่าพูดถึงแม่งเลยว่ะแบรดวิดีโอแม่งมาจริงอะดูดิเห็นไหม การันตีเลยเห็นไหมพูดถึงใครแม่งมาจริงอะ พูดถึงทีมแม่งก็มา แก๊งปากอ่าวได้กำเนิดเดี๋ยวอันนี้ช้าๆเลยนะอันนี้ขอช้าๆเลยนะอ่ะเดี๋ยวมาดูว่า one of one จริงเปล่า เนี่ย one of one นะ เนี่ย one of one นะไม่น่าจะใช่ ไม่น่าจะใช่เอ่อ scorer หรืออะไรเงี้ยไม่น่าใช่นะครับ one of one new เอออ่ะ one of one new นะ เอาไม่เชียร์ทีมตัวเองเหรอคุณวรคุณคุณ <laughs> ไม่เชียร์ทีมตัวเองเหรอ one of one เอ่อเซิร์ฟฟิลอะไรเงี้ย one of one new เชียร์ทีมคนอื่นนะฮะหรือหรือทีมตัวเองหมดหวังแล้วอ๋อมันมันไม่ให้สีแดงเนาะ อ่ะ one of one พูดลีด one of one ทีครับอ่ะ ลีดยูไนเต็ด one of one นะครับ <laughs> เฮ้ยถ้ามันออกมาจริงนี่ฮาเลยนะพี่ เอามันดำจนผมไม่รู้ว่ามุมไหนอ๋อโอเค ทีมบลูอ่ะทีมบลูได้ลุ้นว่ะ เซอร์ฟิลมันหมดหวังตั้งแต่ตอนแล้ว ขอให้โชคดีนะครับ one of one one of one hobby box เฮ้ยใบแรกเลยมั้ง one of one hobby box ที่เคยเปิดเลยนะ หุย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มาเฮ้ยซันซันซันมา one of one เฮ้ยเฮ้ยตัวดีตัวดี โอ้ย เฮ้ยคุณทูเนอร์เฮ้ย one of one จริงป่าวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวแม่งเขียนเดี๋ยวแม่งเขียนออฟร้อยทำไงอะ อ่ะโอ้โห บูมไปดิครับ เป็นยังไง บอกแล้วบอกแล้ว ใครไม่เล่น รอบนี้นะฮะวันนี้เนี่ยเดี๋ยว breakaway ก็ออกคัลเลอร์บาร์โถ เห็นปะกินเต็มให้เป็นยังไงฮะ ซอน one of one เสียดายไม่มีแม็กสีดำว่ะ ก็ไม่คิดว่ามันจะออกไง สเปอร์ คุณทูเนอร์ เออเออใช่ป่าวะ คุณต้นเมื่อคืนอ๋อคุณทูเนอร์นะ ได้เอ่อ ได้ได้ได้เซ็นแล้วก็ได้ one of one ด้วยนะครับ ผมนี่โคตรเท่เลยใช่แล้วฮะ มาถูกที่ถูกเวลานะครับ ผมเห็นหัวผมดีใจเลย ผมรู้เลย ผมเห็นผมอะ ผมเห็นผมตรงนี้ผมก็รู้แล้วว่ามันเป็นซอน เพราะว่าเอ่อรุ่นนี้มันมันจับ มันมันมันรู้อะทุกคนก็รู้หมดแหละเห็นผมนะ ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวหรอก ดาร์ฟอันดับสาม ได้ฮิตสเปอร์กินเรียบนะฮะ อ่ะแคปรูปให้หน่อยแคปรูปแล้วแชร์กันเข้าไป แชร์เข้าไปเหมือนเขาเหมือนคนอื่นเขานะ แชร์กันเข้าไปอุ๊ยอันนี้มีตำหนิหรือเปล่าสติกเกอร์เดี๋ยว one of one ต้องหาสติกเกอร์ดีๆหน่อย หกร้อยชิ้นนี่เดี๋ยวเราหาสติกเกอร์ดีๆนะ <laughs> โอ้โห กล่องสเปอร์เหรอครับใช่ครับผม อ่ะ ดู center ดีๆหน่อยนะสเปอร์นะครับสเปอร์ มันก็ลุ้นสีสีฟ้านี่ลุ้นได้ทั้งสเปอร์เชลซีเอเวอร์ตันเลสเตอร์ลีดพาเลตนะ ไบตันมันลุ้นได้ไปนู่นเลยนะแต่ว่ามันมาออกสเปอร์